สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมายกยอกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปยกยอเรามาคุยสนุกสนุกกันก่อนดีกว่านะครับผม วันนี้ผมก็มีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังนะฮะ ก่อนอื่นนะครับ เรื่องมันเกิดขึ้นที่เมื่อวานอ่ะ ผมมาปวดท้องใช่ไหมฮะ ผมไม่รู้จะทำไงผมเลยไปหาหมอใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
เพราะผมบอกหมอว่าผมปวดท้องอ่ะ หมอก็ถามว่าคุณกินอาหารกี่มื้อล่ะ ผมก็ตอบไปสองมื้อนะครับ
อ่ะแล้วไงต่อคะ
แล้วพอคุณหมอเขาถามว่าผมกินมื้อไหนบ้าง ผมก็ตอบกลับไปทำไมไม่รู้เป็นไรนะฮะ คุณหมอเขาอึ้งอะไรไม่รู้ครับผม
อ่ะฮะทำไมอึ้งอะคะ
ก็ผมตอบเขาไปว่า ผมกินมือซ้ายกับมือขวาครับคุณหมอ
เอง
ใช่ฮะ ไม่รู้ทำไมหมอเขาอึ้งครับ มันก็
ก็ถามว่ากินกี่มื้อ
ใช่กินอาหารกี่มื้อ
คุณบอกคุณปวดท้องคุณไปหาหมอหมอถามว่าคุณกินกี่มื้อคุณตอบมือซ้ายกับมือขวา
ใช่ ใช่ ใช่
ก็มือไงมือกินมือ
อืม เขาหมายถึงกินข้าวกี่ครั้ง
อ๋อ เอาเอาเอาไม่ไม่ใช่มือเหรอ
โอ้ย มื้ออะไรเรา
<laughs>
ฮะอีสาน
ก็มือมือนี่มือ
มือออกเสียงถูกไหมพ่อ <laughs> พี่แชมป์ตลกตลอดนะ
<laughs>
จะได้ยกยอมไหมคะเนี่ย
ใจเย็นครับใจเย็น
ตาเย็นเหรอ
อ่ะผมมีคำถาม เดี๋ยวผมจะถามไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวน้องปานตอบแล้วกันเนาะอ่ะ
ให้น้องปานตอบอ่ะ
แมวร้องไง
เมียวเมียว
โอเคเก่งมาก หมาร้องไง
ห้องห้อง
โอเคเก่งมาก และสิงโตร้องไง ไม่ใช่ สิงโตร้องไงรู้ป่ะ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
<laughs>
ไม่ใช่นั่นพี่สิงโตนำโชค
เอ้า ก็สิงโตไงทำไมอ่ะ
มุกละมุกละ อ่ะอย่างงี้ดีกว่าเดี๋ยวมาเล่นคำผวนกับแม่ดีกว่ามา
อ่ะง่าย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 อ่ะว่ามา
อ่ะอาชายเหมี่ยง
เชียงใหม่
อาชายเลียง
เชียงราย
ชายสี่
หมี่เกี๊ยว
ชายน้อย
ที่พจมานนะคะ
ชายน้อยทำไมพี่ว่าจะมาขาล่ะ
อ่าชายน้อยไง
เรื่อง
อาสาหาดทรายทอง
ไม่ใช่
<laughs> เอาบ้าบ้าหาดทรายบ้านทรายทอง
บ้านทรายทอง
โอ้ทำไมแม่ไม่แก้ให้เลยอ่ะ
อ๋ออ๋อมุกมุกมุกโอ้ไม่ทันลูกเลยวะ
เออ <laughs> เออ
ไปไหน
พามาไปซื้อหนม
จะขโมยรถน้องไปไหนเนี่ย
เออ
ดูพี่แชมป์นี่น้องฟ้า
เออเออเออ
เอ้ยขี่รถหนูไปไหนเนี่ย
เคอรี่ความเร็วห้าเมตรต่อชั่วโมง
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรถามว่าทำอะไร
เคอรี่ส่งน้ำเขียวเออเออ
จักรยานน้องเนี่ยนะ
เออเออเออ
เร็วมากอ่ะ
เออ เอออ่ะทุกคนดูนะ ผมมีคำใบ้มาให้ทาย
อ่ะฮะ
นี่นะ อันนี้ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
อันนี้สองหมื่นบาท
อ่ะฮะแล้วไง
อ่ะเดี๋ยวให้ลองคิดดูก่อนห้าวิแล้วกัน
คำใบ้อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรับในใจอ่ะละ
บัมเบ
เดี๋ยวผม
กำแบ
กำกำแบ
กำแบ
กำแบ
น้องบอกกำแบ
กำแบไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ยี่สิบ อันนี้สองหมื่น
แล้วไงต่อ
แค่นี้แหละคำใบ้
อะไรนั่นน่ะ
แค่นี้คือ ไม่เข้าใจอ่ะทุกคนเข้าใจไหม อะไรของพ่อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างระหว่างให้คิดเดี๋ยวเรามาดูปานก่อน
อะไรคุณพ่อ
นี่ปลาปลาปลาแหยงไหม
ปลาแขยงเหรอ
ที่ไม่ได้เจอตั้งนาน
ในรอบยกสิบทีของเรา
นะฮะ
<laughs> แต่เย็นนะ
ใช่
ในที่สุดเราก็ได้ปลากระแหยง
ปลาแขยงไม่ใช่ปลากระแหยง
อ๋อปลาแขยงนะทุกคน
นะ
จับยากเหรอคะ
ยากดิมันไม่ยากหรอกแต่มันถ้าโดนมันแล้วปวดเนี่ย
อ่ะฮะ
ตัวเงี้ยงมันอะ หรือปากเขาจะมีฟันไหม
จากน้ำ
นี่
ไม่มีนะ
ไม่มีฟัน
เห็นไหมคะ
มีมีลิ้นเหมือนกัน
เห็นไหมคะ
มี
ไม่มี
โอ้โ
ลิ้น
ฟัน
หเดี๋ยวโอ้มีลิ้นใช่มีฟันในฟันมีเหรอ
มีฟัน นิดนิดแหลมแหลม
อะไรน้องวาน ให้ดูปลาแขยงนะดูนี่เราไม่มีอะไรทำมาอ้าปากปลาดูนะ
แล้วว่าสายวิเคราะห์ปลากัน
ใส่ว่าปลาปลาแขยงสุด
อ่ะมา
เล็กเล็กมากเราก็จะปล่อยไป
น่ารัก อ๋อจริงไซส์ใหญ่ได้กว่านี้ใช่ไหม
ก็มันก็ประมาณนี้แหละ
อ่ะทุกคนตกลงผมมาเฉลยนะคำใบ้เมื่อกี้นี้
เออ
ไอ้ห้าบาทไอ้ยี่สิบบาทกับสองหมื่นบาทเนี่ย
ยี่สิบบาทสองหมื่นคือ
อ่ะฮะ คำตอบคือ กำแพง
อ๋อ
แบถูกอันนี้
แบถูกกำแพง
อันนี้กำแพง
จ้ะ ห้าหมื่น
เก็ตเก็ตไหม
นี่กำแพงอยู่นี่ทุกคน <laughs> พี่แชมป์เล่นอะไรเนี่ย
อุ้ยผมลืมทุกคนผมมีซ้อมเทควันโดฮะ
อะไร แล้วไงฮะ
ก็คือเอาง่ายคือเอาวันนี้แค่เล่นเสิร์ฟมุกไปก่อนแล้วกันปลาปือไม่ต้องได้
ฮะ
แค่นั้นแหละ
เพื่อเมื่อกี้บอกต้นคลิปบอกมายกยอแล้วมายืนแพร่มอะไรให้ฟังก็ไม่รู้แล้วบอกตัวเองมีเทควันโด
เอาเลยนะเอาพ่อ เอาพ่อเร็ว
อะไรอ่ะ
เร็วไปส่งหน่อย
คือ
เอ้า รอ
อะไรอ่ะ
อะ
แล้วละปลาได้ไหมเนี่ยสรุป
ไม่ได้โอเคฮะ
ปลาไม่ได้
ใช่
พี่แชมป์ตดพี่แชมป์ตด
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
เอา
เออเก็บอยู่นี่
เอาพ่อรีบดิพ่อ
เออเนี่ยเก็บอยู่เนี่ย
เล็งเล็งคนอื่นอีกนะ
เอา
น้องปาน ดอทคิดใส่ดิดอทคิดเลย รู้จักว่าดอทคิด
ไม่รู้จัก
ยังงงดอทคิดคืออะไรอ่ะดอทคิดที่พี่แอมเป็นป่ะ
อะ
ดอทคิดกระโดดขาคู่หนึ่งสองสาม ว้าวจีพ่อเหรอ
เอาเหรอเอาก็มันไม่รู้จะถีบไปทางไหนอะ
จัดการเองนะ
เอาก็ไม่รู้จะถีบไปทางไหนอะ